ครับสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ FC ถามหาเจเน่าว่าปีนี้เราบ่เข้าสนามเขาอยู่แต่บ่ได้มาสัมภาษณ์นะครับผมเมื่อนี้พ่อแล้วโตเป็นๆ
ที่เด็ดที่เด็ดคุณนี่
ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดให้เลย
ไผ่สีทอง
ไผ่สีทอง
เด็ดจริงๆ
เด็ดจริงๆ
เด็ดทางขึ้นนะ
เด็ดทางขึ้น
มึงเดียวกันนี่มึงเดียวกันนี่
เด็ดทางขึ้น
เด็ดทางขึ้นเอาบ้องเดียวแข็งๆเลย
บางเดียวแค้นๆนะครับผมอ่ามือนี่นะครับเจเน่าให้
บอกหลายเดี๋ยวมันหลุย
วัดดวงเลยมามือนี่
แมนมาเด็ด
อ่ะนะครับผมโอเค
ทางตามทางตามทางตาม
เออทั้งตามทั้งตามอีกบังหนึ่ง
เทพจักรพรรดิ
เทพจักรพรรดิมา
แมนตำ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 
ตามตามแม่นวะโอ้ยนะครับสองบังขึ้นขึ้นคือไผ่สีทอง
ขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง
อ่าลงคือเทพจักรพรรดิอ่านะครับผมอ่ะปีที่แล้วนะครับผมยอดดูเป็นแสนนะครับปีนี้สิเป็นจังใดนะครับกับเจเน่าคนสวยนะครับอ่าพอหลายมือแล้วนะครับหมู่บ้านไหนมาวะ
มามา
หวานวะหวานหวานวะ
เมื่อวานหวานจ่อย
หวานจอยนะครับมือก้อนมือก้อนแม่งไหนมา
เมื่อวานหวานเจี๊ยบ
โว้ยมือมือตึงกลับไปอีกเป็นไหน
หมด
อ่าได้คุยนัวมวลกับเจเน่าคนสวยนะครับผมอ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ สวัสดี FC สุภูทุกคนนี่คือเทพทักกี้นะครับผมทักกี้คนหล่อนะครับผมแอดมินสนามไฟบัดเด็ดให้จักมันนะขึ้นก็ลงมานี่ยางระบัง
โอ้ยยางระบัง
แข่งกับเจเน่านะ
มักเครื่องกับเจียเน่าเลยครับ
มาคือกันเลยบ่ทางขึ้นคือไผ่สีทอง
ขึ้นขึ้นไปสีทอง
เออบุ
ทางต่ำก็คือเรา
ทางกำเทพจักรพรรดิ
เทพจักรวรรดิ
โอ้มันหลอกการบ้านเราบ่ดี
ฟังมาหันนี่ละฟังฟังฟังเอานี่ละ
ฟังว่า <laughs> กินง่ายเด้อ
อย่ากินยังไง
งานโมโคตร
เวลามันมาขอมากกันยังโสดคนเดียว
โอเค โอ้เจ้าสุดยอด ขันถือกันถือน้ำกันนะนะครับขันบ่ถือว่าหลอกเจเน่านะครับโอ้นะครับผม
แต่ถ้าถือถึงกัน กันเลย
เอาเข้ากันเลยนะครับผมมามันๆนะครับมื้อนี้บายใจนะครับผมรับตัวดีเหลือเกินนะครับผม
มึงเป็นอย่างมึงเสียใจดิมึงไร
ได้ได้หมัน
เหลือแต่มันอ่ะรอลุ้นรอเชียร์ไปกับเทพทักกี้คนรอนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด
เสียใจดิวัน
FC สวัสดีครับ